ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับวรารัตน์ฟาร์มนะครับผม วันนี้จะพามาดูแม่ไก่ฝากผสมนะครับ มีของ พ่อนันนะครับ มาฝากผสม นะครับผมจะพาไปดูนะครับ เป็นตัวนี้นะครับผม ของ พ่อนันนะครับ มาฝากผสมเจ้าแต่ลมนะครับผม นี่นะครับสำหรับ แม่ฝากผสมนะครับ ของพ่อนันนะครับ วันนี้วันที่ 3 มิถุนา 21นะครับ นี่นะครับผมสำหรับแม่ไก่ฝากผสมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปปี้นะครับผม นี่ครับ เจ้าแต่ลมนะครับผม นี่มานี่มา นี่ครับน้ำเชื้อนะครับผมเข้าไปแล้วนะครับผม ส่วนต่อไปเราก็ บำรุงแม่พันธุ์นะครับผม สำหรับบำรุงแม่พันธุ์นะครับเป็น ยาหมอต้นนะครับ รีบูทนะครับตัวนี้เป็นของซูเปอร์วิตามิน อิมิโน บูส วันละ1บีบนะครับ นี่ครับวันละ1บีบ โอเคครับ อันนี้สำหรับ คอกผสมแม่พันธุ์นะครับผม ผมจะใช้เป็นโอ่งนะครับผม อันนี้สำหรับอาหารเสริม ของไก่แม่พันธุ์นะครับ จะมีหัวอาหาร CP เบอร์ 4นะครับผม แล้วก็จะเป็น หญ้าเนเปียสับนะครับ สำหรับคอกก็ กว้าง1 เมตร ยาว2 เมตร 50นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมพ่อพันธุ์นะครับผม อันนี้จ่ายลูกมีผลงานแล้วนะครับผมเจ้าแต่ลมนะครับผม เป็น ไก่ที่ชอบตีหลังครับผม นี่ครับสำหรับตัวจริงของเจ้าแต่ลมนะครับผมที่จ่ายลูกมีผลงานแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากติดตาม ช่องวรารัตน์ฟาร์มด้วยนะครับผมทาง Facebook กับทาง YouTube นะครับผม ครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม